อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ รายการสัจธรรมชีวิตคิดตอนโควิดนะครับ กับผม Kru Soop วันนี้เราก็เช่นเดิมครับ ผมนำเชื้อเพลิงนะครับดีๆที่จะมาช่วยเติมกำลังใจนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยนะครับเอาไปใช้ในการ เอาเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่กำลังเกิดขึ้นนะครับกำลังร้อนแรงเลยนะในช่วงนี้นะครับอ่ะ เอาล่ะ สำหรับในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับ ก็คือว่า ทุกคนมีมีกำลังใจมีพลังใจที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับ แต่ว่าสิ่งนี้มันก็มีวันหมดนะครับ มันอาจจะหมดลงไป อาจจะน้อยลงนะครับ เราก็จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อนะครับเพราะฉะนั้นให้เราคิดเสมอว่าอะไรที่มันน้อยลง อะไรที่มันค่อยๆหมดลงไป คุณก็จะสามารถเพิ่มขึ้นมาให้มีแรงเหมือนเดิมได้นะครับ เพราะว่าเรามีการใช้ไง เราใช้ไปมันก็ต้องมีหมดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาพลังใจใหม่ๆ เชื้อเพลิงใหม่ๆนะครับ มาเติมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งผมก็จะพยายามนำเชื้อเพลิงดีๆนะครับ มาเติมให้ทุกคนตลอด วันนี้ก็เช่นเดิมครับ เชื้อเพลิงในวันนี้นะครับที่จะช่วยเติมพลังใจให้แต่ละคนก็คือ การคิดถึงวันสุดท้าย ณวันสุดท้าย วันสุดท้ายของทุกคน นะครับ ทุกคนเนี่ยที่เกิดมาแล้วนะครับ เรามีจุดเริ่มต้นเหมือนกัน ก็คือเราคลอดออกมาถูกไหมครับ คงไม่มีใครเกิดจากกระบอกไม้ไผ่นะครับ แล้วปลายทางของแต่ละคนก็เหมือนกันนะครับ ก็คือวันสุดท้ายนะครับ ณ วันสุดท้ายที่เรามีลมหายใจนะครับ ทุกคนจะต้องเผชิญวันนั้นเหมือนกัน อาอาจจะแบบแต่ละคนก็อาจจะเผชิญวันนั้น ในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าทางไหนก็แล้วแต่นะครับ ยังไงเราก็ต้องเดินทางไปถึงวันนั้นแน่นอนนะครับ ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีใครที่ มี เป็นอมตะนะ นะครับ ยังไม่มีใคร หลีกหนีพ้นจากความตายได้ เขามีการสำรวจนะครับสำรวจ ผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่ที่ กำลังจะเสียชีวิตเนี่ยนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกนึกคิดยังไงกับชีวิตตัวเอง ส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบถึงแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มักจะ มีความเห็นว่ารู้สึกเสียดายชีวิตตัวเอง เสียดายที่ ไม่ได้ทำสิ่งต่างๆนะครับ ตามที่ตัวเองตั้งใจ ไม่ได้ทำตามความฝัน ไม่ได้ทำตามเป้าหมาย รู้สึกเสียดายที่ เอ่อ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นแล้วเขา ไม่ได้ทำในสิ่งที่มันดีที่สุดอะรู้สึกว่ายังทำได้ไม่ดีพอ ถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับเอาเข้าจริงๆนะไม่มีคงไม่มีใครหายากมากเลยที่คนที่แบบว่าพร้อมแล้วที่ที่จะจากโลกนี้ไปโดยที่แบบไม่นึกเสียดายอะไรทีหลัง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนกันครับก็คือกลับมานึกเสียดายนะครับในชีวิตที่เคยใช้อยู่นะครับแล้วรู้สึกว่ายังทำมันไม่ดีพอ รู้สึกอยากจะย้อนกลับไปแก้ไข ทุกคนลองลองลองย้อนอดีตตัวเองนะครับเอาเอาปัจจุบันเนี้ยนะครับปัจจุบันนี้นะครับทุกคนก็อาจจะอยู่ในช่วงวัยต่างๆแตกต่างกันนะครับ ลองย้อนอดีตกลับไปดู ชีวิตที่แต่ละคนผ่านมาเนี่ย มีไหมครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ชีวิตช่วงนั้นที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่น่าทำแบบนั้นเลย เราน่าจะทำมันได้ดีกว่านี้ อยากจะย้อนกลับไปแก้ไขเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ผ่านมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำได้แย่มากเลย เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ทำไมเราไม่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้สึกอยากจะกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันผ่านมาถูกไหมครับแต่ว่า อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็คงจะแก้ไขไม่ได้ นะครับ ในวันสุดท้ายที่ทุกคนจะต้องไปถึงเนี่ย วันนั้นมันก็จะเป็นอารมณ์เดียวกันเลยครับ อารมณ์มันก็จะคล้ายๆกัน ว่าเราน่าจะย้อนกลับมาทำวันนี้ให้มันดีที่สุด วันนี้เราน่าจะทำมันอย่างเต็มที่วันวันนี้เราน่าจะสู้อย่างเต็มที่ วันนั้นเนี่ยเราไม่น่าจะท้อเลย วันนั้นเราน่าจะทำได้ดีกว่าวันนั้นเราน่าจะ ตั้งใจทำมันให้ให้ดีที่สุด วันนั้นเราคงอยากจะย้อนกลับมานะครับอยากจะมาแก้ไขวันนี้เช่นเดียวกัน แต่ถึงตอนนั้นคุณก็ย้อนกลับมาแก้ไขไม่ได้ซึ่งอันนี้มันเป็นการจินตนาการถึงล่วงหน้าว่า วันนั้นคุณจะต้องย้อนกลับมานึกถึงวันนี้เหมือนกันตอนนี้ไอ้ไอ้คำว่าวันวันมันตีกันไปหมดแล้วนะ ยังไงก็แล้วแต่ ทุกวันนี้เรายังอยู่ในปัจจุบันครับเรายังไม่ถึงวันนั้น ยังไม่ถึงวันสุดท้ายของลมหายใจ ทุกวันนี้คนยังมีลมหายใจอยู่ ทุกวันนี้เรายังมีโอกาสที่จะทำ เรายังมีโอกาสต่อให้บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยผมก็เหลือเวลาอีกไม่นานเหมือนกันนะสิบปียี่สิบปีหรือเป็นเดือนหรือว่าเป็นวัน เราทำได้แค่เพียงว่า ช่วงเวลาที่เราเหลืออยู่เนี่ยนะครับเราต้องทำยังไงก็ได้ ลงมือทำอย่างทำแบบไหนก็ได้ให้วันสุดท้ายเนี่ยคุณไม่ได้นึกย้อนมาเสียใจภายหลัง ทำยังไงก็ได้นะครับให้คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยทำเต็มที่แล้ว ทำสุดความสามารถทำตามความฝันทำตามเป้าหมายทำสิ่งที่คุณควรทำอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว นะครับโดยที่วันนั้นคุณไม่มานึกเสียดายแล้วอยากจะย้อนกลับมาแก้ไขทีหลัง โอเคไหมครับ การนึกถึง วันสุดท้ายของลมหายใจเนี่ย จะสามารถช่วยให้คุณเนี่ยนะครับ มันจะมีแรงอะไรบางอย่างกระตุ้นให้คุณ สามารถลงมือทำนะครับแต่คุณต้องต้องอินนะไม่ใช่แค่อ่ะ มันก็ธรรมดาเกิดแก่เจ็บตายนะครับถ้าคิดแบบนี้มันก็จะไม่สร้างกำลังใจไม่ได้สร้างพลังใจไม่ได้เติมเชื้อเพลิงอะไรให้คุณทั้งนั้นแต่ถ้าคุณอินกับกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆแล้ววันนั้นคุณจะมานึกย้อนเสียดายทีหลังว่าทำไมวันนี้คุณไม่ทำให้เต็มที่เนี่ย วันนั้นมันย้อนกลับมาไม่ได้จริงๆนะมันวันนั้น วันนั้นมันไม่ขำจริงๆนะครับ มันไม่ขำเลยมันไม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ แต่ตอนนี้ทุกคนยังมีโอกาสเพราะฉะนั้น ให้ทุกคนใช้ลมหายใจที่เหลืออยู่ตอนนี้ทำสิ่งที่มันมีค่ามากที่สุดกับตัวคุณเองแล้วก็กับคนรอบข้างกับสังคมกับประเทศชาติหรือว่ากับอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเป้าหมายของคุณนะครับคุณมีพลังพอที่จะทำได้ในระดับไหน ใส่มันให้เต็มที่ นะครับใช้สิ่งนั้นที่คุณมีเนี่ยทำให้เต็มที่ เพื่อให้วันหนึ่งนะครับณวันไหนก็แล้วแต่คุณไม่ต้องนึกย้อนเสียดายชีวิตตัวเองว่า คุณน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณที่คุณจะลงมือทำได้อย่างเต็มที่นะครับและนี่ก็คือเชื้อเพลิงที่จะเติมให้ เราเนี่ยนะครับมีแรงฮึดสู้นะครับทำสิ่งต่างๆนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการสัจธรรมชีวิตคิดตอนโควิดนะครับแล้วก็อาจจะมีเชื้อเพลิงอะไรเยอะแยะอีกมากมายนะครับที่จะ นำมาแชร์กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ